Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run.
อืมหลบหลบ มันจะเจอปะวะ
Don't you recognize me? Oh, wait. Surprised to see me?
เออ อะไรวะเนี่ย
No, that's not good.
มึงคุยกับตัวเองเหรอ
Thought you were rid of me, didn't you?
จำฉันได้ไหมตกใจเมื่อไหร่ที่เจอฉันเออแหละ
That's better.
ไอ้เหี้ยหมู อืม <laughs> หมูแม่งจะเตลได้ เฮ้ย
What was that?
นั่นอะไรน่ะ
Who's there?
นั่นใคร ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับขวดตกอย่างนี้แม่งรู้แน่นอน อืม แม่งหาแม่งหา
Olivia, look out!
What are you doing here?
อะนั่นอะไรน่ะ
What did you see?
Leave him alone.
นายเห็นอะไรน่ะปล่อยเขาไป
Yeah, back off, pal.
เออถอยไปเลย
You two!
นายสองคน
Did you follow me here?
นายตามฉันมาที่ นี่เหรอ
You thought you could just screw us over and get away with it, didn't you?
นายคิด ว่า นายจะมา ยุ่งกับฉันแล้วจะ
We're here to prove you wrong.
ออกไปได้เหรออืม
What are you going to do about it?
นายจะทำ อะไรกับไอ้สิ่งนั้นน่ะ
I have what I want, and you have exactly what you earned. Now get out before I put you out.
เอ้ยเราเห็น Wither ของนาย แล้ว
We know what you're doing down here.
อืม
Soul sand and three wither skulls? You're building a wither!
นายกำลังสร้าง Wither อยู่
Huh, smarter than you look.
<laughs> ฉลาดดินี่
Hey, nobody talks to my friends like that.
เฮ้ย ไม่มีใครคุยกับ เพื่อนฉันแบบนั้น
Now shut your mouth,
หุบปาก
or else.
หรือต้องการอย่างอื่น
Enough! You've wasted too much of my time already.
พอแล้ว นายกำลังทำฉันเสียเวลามากแล้วมึงทำอะไรวะ มึงจะสร้างไอ้เหี้ยนั่นจริงๆเหรอ
Where'd he go?
เขาไปไหนแล้ว
If you won't leave of your own volition, I'll happily remove you myself.
เย้แค่ เย้ โอ้แม่งทำโกเลมเฉย
Show our friends the door, will you?
พาเพื่อนเราไปที่ประตูทำได้ไหม อย่าแค่โกเลมว่ะ โกเลมด้วยอ่ะคือโอ้โหนี่กดลงกดลงลบอุ้ยอุ้ยมีปุ่มให้กดด้วยมัวแต่นั่งตกตะลึงอยู่อู้หลบขวาจุดนี้อุ้มรูเบนขึ้นมาครับวิ่งครับวิ่ง อืม
Oh man, this is so exciting.
ทุกคนนี่มันน่าตื่นเต้นมาก
And now, for the first time ever here at Endercon,
และคราวนี้แล้วก็ ในครั้งแรกใน EnderCon
we are very proud to present
เราภูมิใจที่จะ ภูมิใจเสนอ
The one, the only,
หนึ่งเดียวคนนี้เกเบรียล เย่ เออเกเบรียลเออ แกเบียว
Please.
เรารักเนอะเรารักนายเออขอบคุณมาก
Thank you. Are you with me?
นายพร้อมที่อยู่กับฉันหรือเปล่าอืม
Everybody okay?
เอ่อทุกคนโอเคไหม
Um,
อ่า
guys?
ทุกคน
Where's Lucas?
แล้วลูคัสไป ไหน
I thought he was right behind me.
เขา คิดว่าเขาฉันคิดว่าเขาตามหลังฉันมา
Well, if he's not here, the only place he could be is...
นี่ แต่ว่าถ้าเกิด เขามาอยู่นี่เขาก็เขาอยู่ใน
He's still down there.
นั้น
Lethos got an iron golem and all the ingredients to build a wither down there. If he were to unleash it in this crowd of people, we have to act fast.
เออ
It just so happens that the greatest warrior of all time is in the building.
เราต้องเราต้องไป หยุด เขาอืม
Felt a lot of
We should ask Gabriel for help.
โอเค เราต้องไปขอความช่วยเหลือจากแกเบรี
This is the smartest way to help Lucas.
ยล
He's tough. I just hope he's tough enough to hold out a little bit longer.
อืม แกเบรียลไม่น่าจะช่วยเราได้มันน่าจะแบบเป็นพวกคนดังแบบยิงๆอ่ะ
I'm going after Lucas by myself.
กูไปตา มหาลูคัสแล้วกัน
By yourself? Are you sure, Jesse?
ด้วยตัวนายเองเนี่ยนะนายชัวร์เหรอ
Yeah.
อืม ฉันชัวร์
The rest of you, go get Gabriel.
We're on it, Jesse.
พวกนายพวกนาย ไปหาแกเบรียลเดี๋ยวเราไป
We'll figure out a way to warn Gabriel, and then we'll meet you back here.
เอง อืม
Let's crash this party.
โอเคเดี๋ยวเรา ตามไป ไป
Be back as soon as I can.
อืมฉันจะรีบกลับมา ระวังตัวด้วยโอเคครับกลับไปกลับไปช่วยลูคัส Let's go dude
Here goes nothing.
อืมไปเรากลับมาแล้วครับแล้วหมูมันจะส่งเสียงทำไมโอ้ยตกใจ <laughs> โอเคเลยอ่ะโอเคเลยอ่ะ <laughs> จิ๊บจิ๊บลูคัส
Lucas, can you hear me?
ได้ยินไหม
Even though I'm whispering?
แม้
Jesse?
ถึงแม้ว่าฉันจะก
Is that you whispering super loudly?
ระซิบอยู่ นั่นนายเหรอที่กระซิบ
Lucas!
เสียงดังๆนะ
Over here!
<laughs> เฮ้ยมาทางนี้ฉันไปไม่ได้อ้าว What the fuck โอ้ยหลบขวาอือยังไงต่อครับยังไงต่อปุ่มไหนปุ่มไหนพร้อมแล้วน้อง
Hey!
เฮ้ยอ่ะหลบจึ๊บอืมโกเลมแม่งโง่จังวะ <laughs> โอเคเลยอ่ะโอเคเลยอ่ะ
You okay?
นายนายปลอดภัยไหม
I've been worse.
เออก็ปลอดภัย กว่าที่ผ่านมา
I can't say this is the best spot I've ever been in.
เออ มา
Any bright ideas?
วิ่ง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 
Just run!
Run where?
วิ่งมาเนี่ ย
You don't think I tried that already?
นายไม่คิดว่าฉันเคยลองวิ่งแล้วเหรอทำไงดีวะเฮ้ยนี่ไงอ่าหยิบขวดได้แล้วครับชืบ ปาขวด งงงง งง
Now, Lucas, run!
ตอนนี้ลูคัสวิ่ง เร็ว Let's go dude โอ้โหมันเดินเข้ามาแล้ว เฮ้ยหลบอืมยังไงยังไง เอออ้าว เครูเบนแหกปาก กูเลยแม่งหันหนีเลย โอ้โห ทำงานเป็นทีมฮะ
Nice one, Ruben.
เจ๋งมากรูเบน
Jesse, come on.
มาเจสซี่ไปกันเถอะ
Thanks for coming back for me.
เอ่อขอบคุณมากที่กลับมา
Was going to.
No man left behind. That's my motto.
จะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นั่นคือคติพวกของฉันเออฉันคิดว่าฉันติดนายครั้งหนึ่งแหละโอเคครับ เชิญลูคัสกลับมาได้แล้วฮะ
Where are the others?
แล้วคนอื่นน่ะ
Weird guy doing weird stuff. Freaky with a side of strange. Why won't you
รู้สึกว่า
What do you want me
Excel นี่มันจะเป็นคน
I promise
พูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
That's the last thing I want you to do.
Four words, six syllables. Sounds
อะไรวะเนี่ย
Smonster in the schmasement.
ใช่มันเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง
Wait, just
ถึงว่าทำไมเราแปลไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเออฉันมีคำถามนะ
Sir, you'll have to wait your turn.
ขอโทษทีนายต้องรอนะ
Just tell me first.
แกบอกมาก่อน
Really believe anyone can be great?
นายคิดว่าทุกคนจะยิ่งใหญ่ได้ไงเหรอ
Yes.
ก็ถ้าเกิดทำงานหนักก็ได้นะนะ
I simply didn't work hard enough.
นายคิดว่าฉันทำงานหนักไม่พอกันเหรอไอโว
Is that really you?
นั่นนายเหรอ
How dare you interrupt like this?
How do you know who
เออไม่ไม่มึงรู้จักหมายความรู้จักมันได้ไง
If I ever really knew him.
ไม่รู้สิ
What I did know, I didn't like.
แต่ว่าสิ่งที่ฉันรู้ฉันไม่ชอบอืม
Why don't you tell them the real story,
ทำไมนายไม่ตอบทุกคนเป็นเรื่องความจริงล่ะ
Made you bitter.
ฉันคิดว่านะเวลาจะทำให้นายดีขึ้น แล้วก็มันทำให้นายเป็นคนโกหกยิ่งใหญ่ขึ้นไงล่ะ
And I'm ready to deliver. I'm
เฮ้ยใครก็ได้หยุดมันหยุดมันมันเดินไปนู้นแล้ว
Gabriel, you have to stop him.
แกเบี้ยวหยุดเขาชิบโหงแล้วครับ
Nothing built can last forever, Gabriel.
อืมเฮ้ยโอ้โห มาแล้วครับ
Preacher, attack!
โอ้โห มาแล้วค่ะ เอาไงแล้วเรา เฮ้ยหลบขวาเกือบไม่ทัน กำลังกำลังงงอยู่ว่าเอ้ยหลบซ้ายกำลังดูอยู่ว่าตัวทำไมมันหน้าตาแปลกๆโอ้โหโอ้โห อือหืออือหือ เค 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 โอ้ มึงดูดทุกอย่างเลยเนี่ย ทุกคนใจเย็นไว้
For me?
Creature!
ไอ้นี่มันไม่เท่าไหร่หรอก
Attack!
สิ่งมีชีวิตโจมตี
Yeah!
มันเป็นโปเกมอน master เหรอเย็ดเคตีไม่เข้า เอา วะ
What have you done?
นายทำอะไรลงไปเนี่ย
Gabriel!
เกเบรียล
No, stay away!
ถอยไป
It's after me, not you.
มันตามฉันไม่ใช่นายเอ้ยหลบอืมโหแต่แปลกูก็หลบไม่ทัน โอเคเลยอ่ะเออมันยิงแล้วโอ้โห
Look at him! The mighty Gabriel!
ดูนั่นสิ
Looks like true greatness is out of his reach.
ตำนานแกเบรียล ดูเหมือนความยิ่ง ใหญ่ของเขาจะหายไป
He may not be able to defeat this creature, but I can!
แล้วนะอืม แค่จะทำร้ายแค่จะทำลายสิ่งมีชีวิตนี้ทำไม่ได้เลยแต่ฉันทำได้
Creature! Retreat!
สิ่งมีชีวิตถอยไปเคมันไม่ถอยด้วยครับ
<clears throat>
เออ
Creature!
สิ่งมีชีวิตถอย
Retreat!
อ่า
Retreat, I said! Retreat!
เออไม่ไม่ไม่ มัน
That's not working!
Oh, no need to be alarmed, my friends.
เออไม่ต้องเตือนฉันหรอกนะเพื่อน
I have an elixir that will destroy this creature.
ฉันแฮปฉันฉันฉันมียาที่จะ
That
ปา
potion, is that?
ทำให้ทำลายนี่ได้ไงล่ะ
Uh-oh.
อ๋อเออมึงปาผิดยาแล้วเพื่อนฝูง
Uh, what?
นั่นมันอะไรเนี่ย
Impossible.
เป็นไปไม่ได้มันน่าจะมันน่าจะ
It should have worked.
ใช้ได้สิ
I took such care.
ฉันทำถูก
Potion. Axel, you've got to throw the real potion.
ยานั่นเอ็กเซลนายต้องปา
But finders keepers.
You thieves, you're ruining everything!
Axel, come on!
เอ็กเซลปาไปยานั่นน่ะ เอามา
Jesse, throw it!
เจสซี่ปามันปาเข้าไปลูกอ้าวแม่งบอกได้ด้วยครับ
It's protecting itself! Without the command block exposed, the potion is useless! It wasn't supposed to happen like this!
มันมันน่าจะไม่เป็นแบบนี้สิ
You coward, come back here!
ไอ โวกลับมานี่ ไอคนขี้ขาดชิบหายแล้วครับอ่าแล้วโดนดูดโดนดูดโดนดูดไปแล้วอืมเจสซี่ช่วยด้วยเออช่วยอยู่ครับช่วยอยู่ครับกด Q กด Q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  E โอเคลงมาแล้วฮะ
Thank you.
ขอบคุณมาก
Ivor was right about one thing. I can't defeat that thing.
ไอวอลพูดถูกอย่างหนึ่ง ฉันฉันฉันทำลายมันไม่ได้
Not on my own. Everyone's running away.
ด้วยตัวฉันเองทุกคนหนี
Except for you. Will you help me?
ยกเว้นนาย นายจะช่วยฉันไหมเออ
I must get to the temple. But what needs to happen next? I can't do alone.
มากูช่วยเอง
Of course! Follow me!
ตามฉันมาโอเคครับผมได้เลยอ๋อโอ้ไก่ไก่เต็มเลยครับเอาวิ่งวิ่งวิ่ง
Out of my way, chickens!
หลบไปไก่ <laughs> เชี่ยแม่งโดนไก่ลุมเฉยโอ้โหโอ้โหตัวมันเริ่มเลยค่ะตัวมันเริ่มเลยค่ะอืมวิ่งวิ่ง เอาโดนดูดจิบหงแล้วครับเฮ้ยช่วยด้วย
Hey, I'm up here!
เฮ้ยฉันอยู่นี่ใครก็ได้ช่วยด้วยเอาไก่เอาแล้วไก่บินลง แล้วไก่รอดคืออะไรครับ กด W อ่ะกด W เดินไปข้างหน้าโอเค เดินครับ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  อึ๊บอ่าลงมาแล้วอื้ออื้อโอ้โหล่วงล่วงล่วง โอ้ อ้าวโดนดูดไปแล้ว ไอคนเล่นสลามมันโดนดูดไปแล้ว เฮ้ยมันดูดเข้าไปนู่นหมดเลยนะโอ้มันเอาไปรวมกับตัวนะไอ้กดกดขึ้นโอเคฮึบ
Lucas!
ลูคัส
Holy crap!
เออเกิดอะไร ขึ้น
Oh man! I was still in that basement.
ถ้าเกิดฉันฉันจะอยู่ในนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
I... Thanks for coming back for me, Jesse.
ขอบคุณที่มาจับ ขอบคุณที่กลับมารับฉัน
I wouldn't be here without you.
เขาฉันคงไม่อยู่ที่นี่ถ้าเกิดไม่มีนายเจสซี่ มาเอาแล้วโดนทั้งคุกโอ้โหทั้งแก๊งครับ มาแต่ตัวแม่งทัวร์ยกแก๊ง
Wait!
เฮ้ยเฮ้ย
Wait, we have to stay together!
เราต้องอยู่ด้วยกันนะ
Jesse, help me!
เจสซี่ช่วยด้วย ชิบหงแล้วครับชิบหงแล้วเฮ้ยกดคลิกกลับโอเค จับแล้วยังไงต่อยังไงต่อ
I can't hold on!
กด Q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  ไม่กูกดไม่ทัน เฮ้ยทันว่ะโอ้นี่ไงมีคนมาช่วย โอเคครับแกบเรียลมาช่วยเราครับ
Do we still have everyone?
เรามีทุกคนอยู่ใช่ไหม
We must set out for my fortress. We'll be better protected there.
ไปไปที่ฐานของฉันแล้วนายนายได้รับการปกป้องที่นั่นโอเค ไปครับวิ่งไปที่ฐานครับ Let's go dude โอ้แม่งดูดทุกอย่างจริงว่ะ
Thanks for that just now.
ขอบคุณขอบคุณ
Yeah, well, now we're even.
สำหรับเมื่อกี้นะเออโอเค โอ้โหโอ้โห มึงดูดทุกอย่างในโลกเลยอือหือ incoming ครับ incoming ต้องเดินหลบด้วยนานไง อืมหลบซ้ายหลบขวาครับหลบซ้ายหลบขวาโอ้โหโอ้โหนี่หลบไงนี่หลบไง โอเคอะโอเคอะโอเคเฮ้ยเฮ้ยคิวโอเค อือ
Stay together, everyone! We'll be safe as soon as we get to my temple.
อยู่ด้วยกัน ทุกคน นายนายจะปลอดภัยตอนตอนที่นายไปถึงฐานฉัน เออวิหารผิด temple วิหารเออ <coughs> โอ้โหต้องหลบอีกแล้วต้องหลบอีกแล้ว ต้องหลบอีกแล้วครับต้องหลบอีกแล้วครับ มีอะไรให้หลบอีกครับ
Everyone, keep going!
ทุกคนวิ่ง
We'll meet up on the other side!
วิ่งออกไปเราจะไปเจออีกฝั่งนึง ชิบหงแล้ว แม่งให้แยกกันด้วยไปไหนดีวะซ้ายหรือขวาซ้ายขวาแล้วกันขวาแล้วกันตามรูเบนไปด้วย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ยนี่ไงวะเนี่ยเฮ้ยกด E อุ้ยเกือบกดไม่ถึง
The temple is just up ahead. Follow me!
เออวิหารอยู่ข้างหน้าใกล้ถึงแล้วตามฉันมา โอเคกดขวาอืมหลบได้ยังไงต่อยังไงต่อกดซ้ายอืมล็อกหลบลิกล็อกอืม วิ่งครับวิ่งครับแต่จุดจุดนี้ครับอืออันนี้กดอะไรกด E อือ ถึงแล้วถึงแล้วจะถึงแล้วถึงแล้ว
Hurry! Inside the temple!
เร็วเข้าเข้าไปข้างใน
The inner chamber is built entirely of obsidian.
อืม หอข้างในทำจาก obsidian
We should be untouchable in there.
เราจะน่าน่าจะไม่ไม่ถูกจับในนั้นโอเค น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับโอ้โหโดนดูดกดซ้าย อืม เข้าไปเข้าไป
Hurry! If you can get through the portal, you'll be safe!
เดี๋ยวเข้า ถ้าเกิดนายเข้าไปนั้นได้นายจะปลอดภัยแล้ว
Uh, something's not right here.
เอ่อมันไม่มีอะไรอยู่ในนี้เนี่ย
It's not lit.
เฮ้ยนี่ไงเรามีไฟจุดไฟ จุดครับจุดเลยครับและจุดจุดนี้ ครับ
Everyone, get in, now!
ทุกคนเข้าไปเร็วเข้า เข้าไปเลยลูก อ้าว เฮ้ยแกเบียวไปช่วยแกเบียวก่อนช่วยแกเบียวโอ้โหหลบไงกด
Gabriel!
E หลบ อืมไงต่อกด Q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  อืออือแกเบียวมาช่วยแล้วอืมกด E ครับเอออ้าวไอ้นั่นโดนลากไปโอ้
Thank you.
ขอบคุณมาก
There are so many of them.
มันมี
I, I can't save them all.
อีกหลายคน เลยที่ฉัน ฉันช่วยเขาไม่ได้
I can't stop this by myself.
ฉันหยุดนี้ไม่ได้ด้วยตัวฉัน
We need to find the others.
เราต้องตามหาคนอื่น
Others?
คนอื่นเหรอ
Soren's been missing for years,
ซอเลนน่ะหายไปตั้งนานแล้วนายน่า
but the others,
จะหาเขาเจอนะ
you must seek them out. Take this amulet and guard it with your life.
เอาสร้อย นี้ไปแล้วปกป้องมันด้วยชีวิตสร้อยอะไร วะ
You can do this.
ฮะ
You must. I believe in you.
ฉันเชื่อนายเอานี่ไปโอเค
Take the amulet.
ครับ
Take it through the portal, and then...
เอามันเข้าไปในในประตูแล้วก็โอ้กดขวาอู้เกือบเกือบเกือบ ลาก่อนแกเบรียลเรา โชคดีนะกดซ้ายครับณจุดจุดนี้ฮะหลบหนึ่งดีแล้วอืมคลิกคลิกคลิกเออไงวะ ไงต่อไงต่อไม่ เออโหเท่
You two, go through the portal and meet up with the others.
สองคน นั้นเข้าไปเข้าไปใน ประตูฉันจะอยู่ที่นี่แล้วฉัน
Stay here and do whatever I can.
จะทำอะไรก็ได้
Go on, Jesse, go!
ที่
Get through that portal now!
ที่ควรจะทำ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ ฉันจะไปกับเธอ
The gang needs you, Jesse.
อ้าวกดไม่ทัน เพื่อนต้องการนายเจเจส
Go through the portal.
ซี่เข้าไป
If anything happens, I'll meet you guys at the temple.
ถ้ามีอะไรฉันจะเจอนายในวิหาร อ้าวโดนดูดไปแล้วครับ อ้าวโดนดูดไปด้วย ไม่ โอ้โหไม่
Lucas!
ลูคัส
Oh no!
ไม่ไม่ไม่ช่วยใครโอ้โหช่วยใครเลยทีนี้โอ้โห โอ้โหกูช่วยใครวะเนี่ย
Jesse, do something!
Left is a window to my soul. Come and get it.